สวัสดีครับ คลิปนี้ผม มาคลายความกังวลสำหรับคนที่ กู้ยืมเงินผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนี่แหละนะครับเช่นทางไลน์บ้างอะไรบ้างทุกวันนี้จะมีแอป อยู่แอปหนึ่งนะที่คนส่วนมากก็จะไปใช้ในการกู้ยืมเงินแต่ท่านต้องระวังนะผมอยากจะเตือนลงในรายละเอียดนิดนึงว่า คุณจะสมัคร ผ่านแอปเนี้ยเข้าไปเพื่อยืมเงิน มันมีทั้งประเภทโดนหลอกและไม่โดนหลอกนะครับโดนหลอกและไม่โดนหลอกเอาละประเภทที่โดนหลอกก่อน โดนหลอกเนี่ยมักจะบอกว่า เช่นคุณขอยืมเงินเข้าไป 200,000 บาท นะครับเขาก็จะบอกกับคุณว่าอ้าววางเงินประกันมาสัญญานะถ้าคุณโอนเงินประกันมา 50,000 บาทแล้วเดี๋ยวเรื่องคุณผ่านเราก็จะคืนเงิน 50,000 ไปพร้อมกับเงินกู้ที่คุณขอเรา 200,000 เป็น 250,000 บาท คุณก็โอนเสร็จแล้วเขาก็ให้คุณกรอกนู่นกรอกนี่เสร็จแล้วเขาก็จะบอกคุณว่าเฮ้ยบัญชีคุณผิดพลาดนะชื่อคุณผิดพลาดนะมาถึงตรงนี้ อะไรเรากรอกด้วยตัวเองมันจะผิดพลาดยังไงแต่เราไม่เชื่อ นะเราไม่เชื่ออันที่หนึ่งเราไม่เชื่ออันที่สองเราเชื่อว่ามันผิดพลาดจริง <laughs> แล้วเราอยากได้เงิน 200,000 คุณก็โอนเงินไปอีกเพื่อแก้ไขเขาก็บอกว่าโอนมาอีก 10,000 บาทเดี๋ยวชื่อผิดบ้างเดี๋ยวบัญชีผิดบ้างสุดท้ายคุณจะโอนไปทั้งหมดประมาณ 800,000 เอ้ย 80,000 โทษนะ 80,000 เพื่อแลก 200,000 พอสุดท้ายเขาก็จะบอกคุณว่าเขาจะโอนกลับคืนมาให้คุณ 280,000 คุณเชื่อคุณโอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายคุณติดต่อเขาไม่ได้ครับ เขาหลอกคุณครับ นะนี่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองนะกรณีที่สอง คุณโดนเขาหลอกนี่แหละ แต่คุณรู้ทัน คุณยกเลิกคุณไม่เอาคุณไม่โอนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องของคุณผ่านเรียบร้อยแล้วนะเราเสนออนุมัติเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณกับเขาเป็นคู่สัญญากันแล้วนะส่วนมากเจออย่างนี้ใช่ไหมเป็นคู่สัญญากันแล้วนะครับบังคับได้นี่ตามพรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ปี2544ไอชิบหายเลยเราไม่รู้กฎหมายนี่กลัว จะฟ้องนะฟ้องได้นะคุณอยู่ที่ไหนเรารู้หมดแล้วนี่บ้านคุณอยู่ที่ไหนเลขที่อะไรเพราะคุณให้ข้อมูลมาหมดแล้วเป็นอย่างนั้นซะ ผมให้คุณสบายใจได้นะถ้ามาถึงจุดนี้นะครับ ต่อให้เขาทวงคุณแค่ไหนต่อให้เขาข่มขู่คุณแค่ไหนนะ มันก็เป็นแค่เพียงเสือกระดาษคุณเข้าใจไหมเสือกระดาษทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะครับถึงแม้มันจะน่ากลัวขนาดไหนเพราะอะไรรู้ไหมครับคำพิพากษาศาลฎีกาปี2566ก็วางหลักฐานเอาไว้ว่าวางหลักเอาไว้ว่านะครับเอาแค่ข้อเดียวเลยการกู้ยืมเงินในลักษณะอย่างนี้เขาโอนเงินให้คุณหรือยังยังใช่ไหมมีแต่คุณโอนให้เขาใช่ไหมคุณสิเป็นผู้เสียหายเขายังไม่โอนเงินจำนวน 200,000 ให้คุณเลยเมื่อยังไม่โอนเงินจำนวน 200,000 ให้กับเรา เป็นการที่ กู้ยืมเงินสมบูรณ์ไหม คำพิพากษาศาลฎีกาท่านบอกว่าเมื่อ ไม่มีการส่งมอบเงินที่กู้แก่กันแล้วเนี่ยก็ย่อม ไม่ใช่สัญญาที่สมบูรณ์ เมื่อไม่ใช่สัญญาที่สมบูรณ์การกู้ยืมเงินก็ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ นะครับหนี้นั้นก็ไม่อาจจะบังคับได้ตามกฎหมายการกระทำ ของคู่สัญญาก็ไม่ผูกพันกันเมื่อบังคับไม่บังคับได้ตามกฎหมายฟ้องร้องได้ไหมล่ะ ก็ท้าให้เขาไปฟ้องสิครับจะไปกลัวอะไรนะถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วสบายใจแชร์ได้เลยครับไม่หวงนะครับทุกคลิปที่คุณดูแชร์ได้เลยครับนะครับช่วยกันทำมาหากินนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ